ไทม์ไลน์ตลอด 7-8 เดือนกับเปแอสเชเพิ่งจะลงสนามให้ทีมไป 5 นัด เล่นเต็มเวลา 90 นาทีแค่ 2 เกม ปลายปีก่อนหายเจ็บกลับมาไม่นาน ก็มีอันต้องเดี้ยงซ้ำแผลเก่าบริเวณกล้ามเนื้อน่อง ทุกวันนี้อยู่ในระหว่างการรักษาตัว ฟื้นฟูร่างกายและยังไม่มีกำหนดว่าจะ comeback ได้อีกทีเมื่อไหร่ ฝั่งผู้อำนวยการกีฬาสโมสร ออกมายอมรับตามตรงไม่มีใครคาดคิดว่านักเตะใหม่ของพวกเขาจะเจ็บต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้ หันไปมองอายุอานาม 30 มีนาคมที่จะถึง เจ้าตัวจะล่วงเลยเข้าสู่ 36 ปีเต็ม ด้วยสัญญาณทั้งหมดหากกล่าวว่าเซร์คิโอ รามอสเดินมาถึงทางแยกสำคัญที่ต้องตัดสินใจว่าอาชีพค้าแข้งของเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับ สำหรับรามอสต้องบอกว่าปัจจุบันสภาพร่างกาย โดยเฉพาะกล้ามเนื้อน่องทั้งสองข้างอยู่ในสภาวะเปราะบางสุดๆ เรื่องดังกล่าวถูกยืนยันโดยชองมาเชลเฟเร่อดีตแพทย์ทีมชาติฝรั่งเศส ว่าการบาดเจ็บบริเวณน่องของเซร์คิโออยู่ในระดับน่าเป็นห่วง เนื่องจากไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้เลย ว่ามันจะดีขึ้นหรือกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหรือเปล่า อย่าลืมว่าเขากรำศึกหนักเล่นฟุตบอลระดับสูงมา 19 ปีเต็ม ระยะเวลาขนาดนั้นส่งผลให้กล้ามเนื้อน่องสูญเสียความยืดหยุ่น และโดยธรรมชาติแล้วต่อจากนี้สภาพร่างกายของรามอสมีแต่จะถดถอยลงเรื่อยๆ เมื่อนำคำให้การของหมอเฟเร่ซึ่งเป็นต้นตอของการเจ็บเรื้อรัง มาประติดประต่อกับสไตล์การเล่นที่เน้นเข้าปะทะ ใช้ร่างกายหนักมาตั้งแต่สมัยดาวรุ่ง ก็จะยิ่งขยายให้เห็นภาพชัดขึ้นครับ ว่าทำไมในวัย 35 ย่าง 36 เซร์คิโอ รามอสถึงได้เจ็บซ้ำซากและไม่มีวี่แววจะหายขาดสักที เอาล่ะเมื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันแล้วคำถามต่อไปตามที่เกริ่นไว้เมื่อตอนต้น คือรามอสจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะหลังอาการบาดเจ็บครั้งล่าสุดกลายเป็นกระแส ก็เริ่มมีข่าวตามออกมาว่ารามอสอาจตัดสินใจแขวนสตั๊ดก่อนกำหนด หากวิเคราะห์จากสัญญาฉบับล่าสุดที่เพิ่งเซ็นกับเปแอสเชเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พันธะระหว่างตัวเขากับสโมสรจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2023 วันนั้นรามอสจะมีอายุ 37 กว่าๆถ้าสภาพร่างกายยังฟิตปั๋งพร้อมลงสนาม เชื่อว่ายังไงก็อยู่ครบสัญญาครับ หากแต่ปัญหาคือมันไม่ได้เป็นไปตามที่คิดนี่สิ ด้วยอาการบาดเจ็บเรื้อรังต้องยอมรับว่ามีโอกาสไม่น้อย ที่อดีตกัปตันเรอัลมาดริดจะตัดใจยุติเส้นทางค้าแข้งเร็วขึ้น ถ้าเป็นแบบนั้นจริงมองในมุมเปแอสเชก็นับว่ากล่อยพอสมควร เพราะถึงวันนี้ผ่านมากว่า 8 เดือน แฟนบอลแทบจะยังไม่ได้เห็นรามอสลงสนามในสีเสื้อตัวใหม่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ความน่าเสียดายอีกอย่างคือโปรแกรมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีม ที่เปแอสเชโคจรมาเจอเรอัลมาดริดช่วงกลางเดือนนี้ มีโอกาสสูงที่รามอสจะหายไม่ทันเผชิญหน้าทีมเก่าด้วยครับ อย่างไรก็ตามสลับไปมองมุมนักเตะ ถ้าเซร์คิโอจะตัดสินใจ retire ตามข่าวจริงๆ และหากเขาลงสนามนัดสุดท้ายให้เปแอสเชไปแล้ว นั่นหมายความว่ากองหลังแดนกระทิงดุจะหยุดสถิติลงสนามของตัวเองทั้งกับทีมชาติและสโมสรไว้ที่ 901 นัด ฝากผลงานเซนเตอร์จอมถล่มตะข่ายไว้ที่ 128 ประตู พร้อมกวาดความสำเร็จทุกรายการ 26 ถ้วยแชมป์ แม้ตอนจบจะน่าเสียดายและไม่เป็นไปตามที่หวัง หากแต่สำหรับนักเตะระดับเซร์คิโอ รามอส ไม่มีอะไรที่เขาต้องติดค้างคาใจแล้วล่ะครับ